แม็กหน้าเง่านะครับผมเนี่ย ใส่เสียเบอร์10ครับ เสียบ่าวนนท์คนอีสานครับผมเนี่ย ปลาขึ้นดีนะครับ เจ้าวันมาติ ปลาขึ้นค่อนข้างดีครับ ฟังครับ ฟังโคราชเข้ามา เดี๋ยวขอตัวแพร่ลงก่อนนะครับผม เจอกันใหม่อีก คลิปหน้าครับ เราเดินทางไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ถ่ายคลิปไปก่อนนะครับ สู่สารปลาช็อกเกอร์ครับผม แพ้มาอีกแล้วครับผมเนี่ย ลงไปพูดอะไรครับ ตาน้ำครับ ต้องบนสูบน้ำออกนะครับ ต้องทั้งเหนือหาปลา ปลาใหญ่บ่ทันได้เลยนะครับปลาใหญ่ น้ำยังลึกอยู่ครับ ปลาขึ้นดีนะครับปลาช็อกเกอร์ครับผมเนี่ย ผู้ใดอยากมาก็มานะครับผม เขาเปิดถึง6 โมงแลงครับหนองใหญ่ครับ ปานอำเภอหนองใหญ่นะครับผม ปลาอีสกตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวประมาณ5 ขีด 6 ขีดนี่ครับ บ่เกินนี้ครับ มื้อเช้าปลามันง่อมหลายครับ เขาเจ้าเลยให้ มาเอาปลาออกครับผม แล้วผมก็ต้อง ขอตัว ลงหนองก่อนครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศเต็มที่แล้ว บ่าวแม็กมาแล้วครับผมบ่าวแม็ก คันนายาวครับผม ได้ปะครับ โอ้ยสกหน่อยครับตัวนี้ รอบ่าวปุ๋ยก่อนครับ ส่งของบ่ทันแล้วครับผม ส่งของแล้วบ่าย บ่ายๆไปแล้วครับน่าจะมาถึง ช่วงนี้ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ปลาบ่ทันเห็นขึ้นจักตัวเลยครับเนี่ย แต่ปลานิลน้อยนี่หลายอยู่ครับปลานิลน้อย ไป3-4 ขีดครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวลงน้ำก่อนครับ หาปลา อีสกไปลาบจัก2-3ตัวก่อนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ